หยดแล้ว
อืม
โป๊กเลยไหมนี่ปิดใช้กุญแจถ้ารถติดแก๊ส อ่ะพี่ลูกเองเลย
นี่คืออะไรอ่ะ
นี่ของหัวฉีดครับ
นี่คืออะไร อุ้ย
เจ้าทีนะครับ
อืม
หยดแล้ว
อืม
จะบอกเครื่องมันสั่นนะครับ
ใช่แต่เครื่องมันสั่นหน่อย
ครับ สั่นเลย
ๆฉีดไม่เท่ากันนะแต่หัวนะ
ครับ แล้วยิ่งเป็นสามสูบยิ่งฉีดไม่เท่ายิ่งไม่มีแรงใหญ่ เห็นอันนี้เยอะไหมครับ
อืม
อันนี้กลางดูเห็นไหมไหลโจ๊กเลยไหมนี่ปิดใช้กุญแจ ถ้ารถติดแก๊สนี่วิ่งไปน้ำมันหายไปด้วย เพราะในท่อลูกไม่ดีมันมันดูดหลุดผมเห็นตลอดกาแฟโดนดูด
อืมมันลีก เอาเมื่อกี้พี่กดก็ปิดแล้วเหรอ
ปิดแล้วครับ
ปิดสวิตช์กุญแจอย่างเงี้ยเหรอ
อ่าอ่าอันนี้ก็คือปิดปั๊มติ๊กอ่ะเรากดกดปุ๊บปิดปั๊มติ๊กเห็นน้ำมันไหลมาไหม
อ๋อ อืม
แต่ว่าเศษอันนี้เยอะมาก มันไปคาที่ปลายหัวฉีดเหมือนเหมือนวาล์ว
มันมันยกเวลายกแล้วไม่ปิดอ่า
อ่ามันบามันมีตัวรองมันมันเข้าไปตรงตัว ตัวฐานตัวบ่ามันนะครับ ไปขวางอยู่ เนี่ยมันจะมีเนี่ย
นั่นน่ะลีกอยู่นะ
ลีกลีกไม่ว่ามันฉีดไม่เท่าเลย
ปี๊ดอยู่นะ ใช่ใช่
เอาแกะเอามาดูดิ
โอ้ย
ผมบอกว่าต้องเช็คโดยเฉลี่ยที่สันจะเป็นเยอะมากครับสามปีนี้ไม่เหลือแล้วครับมันเป็นหัวฉีดตัวฟิลเตอร์ตัวกรองเหมือนกับไม่ค่อยรองรับพวกน้ำมันที่เป็นแอลกอฮอล์บ้างแอลกอฮอล์ที่เรา
อย่างนี้เติมเข้ามาดีสุด
เติมเติมเติมเสร็จแล้วไอ้ที่ผมเปลี่ยนให้คน
เหมือนกัน
E ยี่สิบแปดห้าเลยใช้ได้ไม่ต้องไปเปลี่ยนอะไร
อ๋อไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยนศูนย์
ก็เปลี่ยนที่มันดีกว่าครับเปลี่ยนเหมือนเดิมแย่เหมือนเดิม
อ๋อ อ๋อเดี๋ยวฟิลเตอร์เนี่ยเหรอ นี่ไงถามอยู่อย่างนี้ทุกๆต้อง
สามปีเจอหน้าทีครับ
หยิบไปเลย
สามปีเจอหน้าที
โอ้โห นี่คืออะไรอ่ะ
อ่ะพี่ลูกเองเลย นี่ของหัวฉีดครับ
นี่คืออะไร อุ้ย
เจ้าทีนะครับ
อืม กรอบอย่างนี้เลยเหรอ
กองนี้เลยอ่ะนี่พี่ดูอ่ะนี่พี่บอกว่าปีสองพันสิบแปดนะอ่ะดูของใหม่ ดูของใหม่ก่อนอ่ะ
อืม โอ้จับได้
ปรับได้เนี่ยปลายมันไง
โอ้อ๋อนี่ปลายมันนี่ฟิลเตอร์มัน
อ่านี่ฟิลเตอร์มันโอเค NISSAN NOTE ครับปีสองพันสิบแปด วิ่งมากวิ่งน้อยไม่เกี่ยวครับขึ้นอยู่กับน้ำมันมันแช่นานนะครับ เนี่ย เห็นไหมครับมันกรอบหมดนะครับ เพราะหัวฉีดบางทีเขาไม่ได้ออกให้รองรับพวกน้ำมันพวกแอลกอฮอล์ที่เป็นบ้านเราแต่ของพวกนี้เราสั่งมาเพื่อให้รองรับ อี แปดห้า อี สิบ ได้เป็นชุด O-ring ชุดซ่อมนะรับประกันหนึ่งปี
อืมหยุดแล้วนะ เปียะ
นะครับ เนี่ยสังเกต flow ไหมครับ flow ไหมโอเค เห็นไหมพุ่งออกมาเลยเห็นไหมครับเมื่อกี้นี้เครื่องมันจะไม่สั่นได้ไงบางคนบอกเครื่องสามสูบมันสั่นไม่ใช่มันฉีดไม่เท่ากัน
อืม เป๊ะ
โอเคนะครับ เป๊ะแล้วเนาะ
เป๊ะ
เรียบร้อยอันนี้เจ้าของก็มาหาเนี่ยผมมโนเองนะนี่คันที่สามคันที่สี่นะครับ
ดีครับ
โอเคครับจบแล้วเห็นเลยนะครับว่ามัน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 ไม่เกี่ยวกับว่า
ใช่ครับใช่ ต่างกันเยอะเลย
จะ วิ่งมากวิ่งน้อยมันอยู่ที่ว่ามันละลายหรือเปล่านะครับ
ใช่ ใช่
มันจะมีเครื่องมือปลายถ้อยเสียที่เห็นกันนะครับ
ทุกอย่างพิสูจน์ได้
ดีครับไม่ไม่ไม่มีมโน
ครับ
<laughs> ขอบคุณครับ เป็นไงก่อนทำหลังทำเป็นไงบ้างครับ
ดีมากครับก่อนทำรถ สะดุดวิ่งไม่ออกเครื่องสั่น ตอนหลังทำแล้วดีหัวเกียร์
อ๋อ อันนี้อันนี้มาสองคนเลยนะครับ
ดีครับ
ลูกค้าเก่าทั้งคู่เลยนะครับ อ่า เดี๋ยวหันก่อนเดี๋ยวหาไม่หล่อนะ เดี๋ยวหน้าดำนะอ่า นี่ลูกค้าเก่านี่ขับมาจากลพบุรีเลยใช่ไหมครับสระบุรีเลยแล้วก็ดีกว่าเดิมสักกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ
สระบุรีครับ ใช่ใช่ โอ้มีห้าสิบเปอร์เซ็นต์ห้าหกสิบเปอร์เซ็นต์
เพราะว่าเพราะว่าอันนี้ที่เราต้องวัดถ้อยเสียก่อน มันจะบอกว่าค่าหัวฉีดรั่วไม่รั่ว ตอนแรกที่อาจบอกว่าต้องเช็คหัวฉีดเนี่ย
ครับ
อาจจะไม่เข้าใจว่าทำไม เพราะจริงๆแล้วมันไม่ได้อยู่ที่ว่า มันวิ่งเยอะหรือไม่เยอะ มันอยู่ที่หัวฉีดเนี่ยมันจุ่มในน้ำมันนานขนาดไหน แล้วมันก็ผุมันก็ก่อนนะครับ อันนี้ก็ถึงให้เห็นเลยว่าเป็นไง
โอ้ถ้าเปิดออกมาแล้วจะเข้าใจเลย
ครับเพราะว่าถ้าเมื่อกี้อยู่ดีไปจูนเงี้ย อย่างที่แบบหมอที่ไหนหมอกระเป๋ามาเนี่ยบอกจะจูนเลยจูนเลย ผมบอกคนเป็นง่อยขาเป๋คุณจะไปวิ่งได้ยังไงอ่ะ
ใช่ใช่
หัวฉีดฉีดไม่เท่ากันมันต้องวัดก่อน ไม่ใช่ไสยศาสตร์ วิทยาศาสตร์ เออ แล้วก็วิ่งก็จะเห็นผลจริง ๆ
โอ้ยตอนออกตัวดีกว่าเดิมคนละเรื่องแหละ
นะครับ ใช่ก็มันแล้วจะมีผลอย่างนี้คือรุ่นเนี้ยมันจะมีปัญหาเรื่องคอยพัง ที่คอยพังว่าเห็นไหมหัวฉีดที่มันไม่มีอะครับ น้ำมันมันน้อย มันจะบาง มันจะร้อนห้องกระบอกสูบห้องนั้น
อืม
พอร้อนปุ๊บมันก็วิ่งไปหัวเทียนแล้ววิ่งไปที่แกนคอย มันก็เลยไหม้แล้วสักพังปีหนึ่งพังสองหนเงี้ย หรือบางทีเดี๋ยวก็พังเดี๋ยวก็พังแล้วก็หาต้นเหตุไม่เจอ
เขาถึงชอบพูดกันไง
ใช่หกเดือนแล้วก็สะดุด จริงๆก็มันเกิดจากหัวฉีดก่อนแล้วไปไปเกาผิดที่อะครับ เออเท่านั้นเอง อันนี้เข้าใจเลยเนาะ
ครับ ดีครับอันนี้ดีครับหายคันนี่หายคัน
หายคันเลย happy นะ
happy ครับ happy
ขอบคุณมากครับรบกวนนะครับโชคดีครับ
ได้ครับ
ขอบคุณครับ หลายคันแล้ว คันที่สี่คันที่ห้าแล้วขอบคุณครับ